เอาล่ะครับก็ สวัสดีครับผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรเอ่ยผมจะมาสร้างอะไรผมจะมาสอนสร้าง server นะครับ ไม่มีแขกอยู่แขกอยากสร้างและกดที่ Add a server กดไปแล้วก็นี่ my own แล้วก็ผมชอบกดอันนี้มาเขียนที่ แล้วก็ให้ทุกคนใส่รูปภาพไปเลย แล้วก็ตั้งอันนี้เป็นตั้งชื่อ server นะครับ ผมจะตั้งชื่อ server เป็น นี่จะสร้างเป็นลองๆนะครับ ซึ่งโปรไฟล์ก็ อะไรดี เอาหน้านี้ก็แล้วกันชีวิตติดเจนะครับ เข้าไปเลย เราแป๊บนึงนะครับนี่เราจะได้หน้านี้มาเลยครับ ตรงนี้เป็นเขากำลังจะเพิ่มเพื่อให้ทุกคนตั้งค่ามาตามผมนะครับ ให้ทุกคนกด ที่รูปฟองเฟืองนะครับ อันนี้สามารถตั้งได้ครับ ซึ่งผมจะตั้งเป็นกดนะครับ ไม่ใช่ผมจะตั้งเป็นยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับ นี่ผมจะตั้งยินดีต้อนรับ แล้วก็ กดนี่เซฟ นี่เขาแล้วก็ให้ทุกคนไปข้างล่าง อันนี้ให้เดี๋ยวเขาดูช่อง ซึ่งผมจะกดปิดแล้วก็ผมไม่ให้เขาอันนี้ไงผมไม่ให้เขาส่งข้อความนะครับ แล้วก็เปิดเลยนี่เราก็จะได้ยินดีต้อนรับมาแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทีละขั้นตอนนะครับ รวมถึงสร้างยศกันด้วยที่รับยศเองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ให้กดไปที่ x.com สักอย่างหนึ่งเอาแล้วก็ ส่วนผมส่วนตัวผมจะลบอันนี้ออกนะครับอันนี้อยู่อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เปลี่ยนได้ตามปกติเลยนะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็น เล่นเกมนะครับทุกคน ลืม นี่อันนี้สามารถจำกัดคนนะครับก็หรือไม่จำกัดคนผมจะเข้าแค่6คนพอนะครับ ไม่ให้เข้าเยอะไง แล้วก็อันนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็น ช่องคุยนะครับ ไอช่องเล่นเกมดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ผมจะสร้างเป็น นี่ถ้าตรงอันข้างบนคือสร้างช่องนะครับ ส่วนอันข้างล่างคือสร้างหมวดหมู่นะครับทุกคน ผมจะสร้างตรงนี้ก่อนคือลงคลิปนะครับผม ลงคลิปโอเค หลังจากนี้ผมก็จะทำนะครับ ซึ่งอันนี้ลงคลิปผมจะไม่ให้ ใครสามารถพิมพ์ได้นะครับทุกคนซึ่งแล้วก็จะมากดกากบาทตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาอีกแอปหนึ่งเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันนะครับ แล้วเราจะคุยกันตรงไหนใช่ไหมครับ ถ้าผมจะสร้างวันนี้ สร้าง การพูด คุย นะครับเอ้ยพูดอะไร อันนี้คือหมวดหมู่นะครับ ผมบอก หมวดหมู่พูดคุยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะสร้างช่องทุกคนกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พูดคุยทั่วไป นี่พูดคุยทั่วไปกดไปเลยนะครับ นี่ก็ได้แล้ว แล้วก็พูดคุยเกมโอเคพูด นี่ครับพูดคุยเรื่องเกมโอเค แล้วผมก็จะได้มาแล้วนะครับ2อันแล้วก็ผมจะมาสร้างยศนะครับผมจะให้บอทมาอันนั้นด้วยนะอันนี้ผมจะติด นั่นเลย จะยศคือไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้คือโมจิเอ้ยไม่ใช่ผมผิด ยศคืออันนี้ครับกดตรงนี้ไปเลย แต่ผมสร้างยศว่าอะไรดี แอดมินแล้วกันนะครับ ผมจะสร้างยศเป็นแอดมินแล้วก็ อันนี้สามารถเลือกสีได้นะครับทุกคน เนี่ยผมจะเอาสีแดงเลย แล้วก็ต้องกดตรงนี้เพื่อให้มันแยกด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้บทบาทนะครับผมจะให้แอดมินทำอะไรบ้างผมจะให้ทุกอย่างเลย ให้ทุกอย่างกับแอดมินเลย แอดมินคือผมเองนะครับ ซึ่งถ้าเราจะให้ยศใครนี้เราต้องคิดดีๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเขาไป ทำอะไรบางอย่างผิดพลาดนะครับ กดเปิดก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมเร่งสปีดให้ นี่ผมกดติ๊กทุกอันนะครับเพราะเป็นแอดมิน โอเคผมกดเสร็จแล้วแล้วก็ผมก็กดตรงนี้เลย ก็ผมจะสร้างอีกอันนึงคือ อะไรดี คืออะไรดีทุกคนผมคิดไม่ออกทุกคนคืออะไรเดียวทุกคน เอาเป็น คนผู้ เด็ก ติดเกมนะครับคนติดเกมผมชอบสีผมเอาสีฟ้าแล้วกัน นี่สีฟ้า ติดเกมก็แยกเลย นี่ ผมก็จะได้เยอะ2อันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันได้ยศก่อนนะครับทุกคน ผมจะสร้างให้มันได้ยศก่อนแล้วตอนนี้ผมจะสอนให้บอทให้ยศเองเผื่อมีบางคนไม่ว่างนะครับ รับยศทุกคนจะทำยังไงก็ได้แต่ผมจะใช้บอทนะครับซึ่งบอทที่ผมจะใช้คือบอทตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมไม่ใช่กับพี่ กดอันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ จะเป็นภาษา ไม่ได้ภาษานี้ ผมแล้วก็กดที่อโพสักอย่างนึงนะครับแล้วก็อันตัวนี้คือ server แล้วนะครับให้ทุกคนกดหา server ที่เราเมื่อกี้นะครับผมอันนี้คือ server ลองๆกันนะครับทุกคน กดเลยเอาบอททุกอย่างนะครับทุกคน เนี่ย แล้วบอทก็จะ บอทไม่ใช่ server เดี๋ยวเราต้องให้บอทเข้ามาก่อน มันไม่เข้ามาล่ะ เดี๋ยว ก่อนดิ นี่ บอทเข้ามายังอ๋อนี่บอทเข้ามาแล้วนะครับผมมองไม่เห็นเข้ามาตรงไหน อ๋อไม่ทีนะทุกคน อันนี้ก็เป็นไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นบอทนะครับทุกคนให้ทุกคนไปที่ เรื่องขอหาก่อนลืมนี่ไปที่ไฟนะนี่สายฟ้านะครับแล้วก็ให้ทุกคนกดอันที่สองนะครับ ซึ่งเราจะมาทำตรงนี้นะครับทุกคนซึ่ง เราจะ ทำไม เราจะสร้างกด อ๋อผมจะละผมลืมให้ยศที่อันนี้มีที่เขานะครับผมลืม ว่าแล้ว อ๋อ ลืมตั้งค่าต่อ โง่ละกูอีก เป็นติดเกมครับกดขอโทษที่ พ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้ควายไหน ผมไม่ได้ด่านะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ SA มันยังไม่ขึ้นอ่ะ อะไร เกม ได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้นะครับทุกคน นี่ได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นข้อความแบบนี้แปลว่าได้เดี๋ยวผมจะลบข้อความข้างบนนะครับทุกคน มันรีหน้าจอแป๊บนึงนะครับนี่ลองกดรับยศ ผมว่าได้แล้วนี่แปลว่าอันนี้เป็นแอดใหม่ของผมนะครับนี่ โอเคแปลว่าเราเสร็จแล้วนะครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ